ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาจากช่องพินัทจานะครับ ช่องพินัทจาก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับพวกงาน DIY นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะมีเกี่ยวกับการทำอาหารด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเกี่ยวกับการทำอาหารก็เข้าไปดู ได้นะครับ เพราะว่าจะมีลงไว้ด้วย แต่อันนี้หลักๆก็จะเป็นงานเกี่ยวกับพวกงานซ่อม งาน DIY อะไรเงี้ยครับ งานปรับปรุงอะไรพวกเนี้ยฮะ ในครัวเรือนง่ายๆนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมีอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่อง กล้องครับ กล้อง Vstarcam ครับ กล้อง Vstarcam ก็ จะมีท่านผู้ชมที่ติดตามผมที่ทำการดูผมก็จะสอบถามการตั้งค่านะครับว่า จะทำไม AI ทำงานจริงหรือเปล่า หรือกล้องทำไม ไม่เห็นหมุนตามวิธีการ ไอเนี่ย วิธีการ ตั้งค่าตั้งยังไงอะไรเงี้ย ก็ท่านผู้ชมก็สอบถามผมเข้ามาเรื่อยครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำคลิป สอนวิธีการตั้งค่านะครับ ก่อนอื่นก่อนใดถ้าเกิดชอบนะครับ ชอบอ่ะย้ำเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็เข้าไปกด อย่าลืมกดถูกใจนะครับ สักแกรกเดียวนะครับเนี่ยฮะด้านล่างครับคลิป VO ฮะ กดถูกใจอ่ะกดโอเค เดี๋ยวเราไปดู การสอนการตั้งค่าต่างๆ ครับไปดูกันเลยขี้เกียจแล้วช้าไปเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนมีลมหน่อยนะครับ อันดับแรกเลยครับ ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ Eye4 ดูให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่มีจุดที่คอยจี้ให้คุณนะครับ โอเคคำว่า Eye4 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้โหลดแอปก็โหลดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ Eye4 นะครับนี่ ปึ้งกดคำว่า Eye4 และท่านผู้ชมเห็นไหมครับ การตรวจจับการเคลื่อนไหว อันที่สอง การติดตามการตรวจจับ ของมนุษย์อ่านตามผมเลยนะครับ อันที่สาม กรอบร่างกายมนุษย์ ตามเลยนะครับ โอเค อย่างอื่น ก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับ การตรวจจับ ออกจากพื้นที่ทำงานไม่ต้องนะครับ การตรวจจับควันนะครับ เราเอาแบบที่เราใช้งานดีกว่านะครับ อันนี้ผมจะปิดก่อนนะนี่อันนี้ผมเปิดไว้นะครับ ก็ที่เราท่านผู้ชม อยากจะให้กล้องอ่ะมันเดินตามเราเนี่ย หมุนตามเราที่ว่าเอ๊ะทำไม AI มันไม่ทำงานอะไรเงี้ยเขาโม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมีบาง คอมเมนต์นะครับผมบอกมาเงี้ยผมว่า คุณตั้งค่าถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน AI มันตรวจจับร่างกายมนุษย์นอกจากว่า กล้องคุณน่ะซื้อมา หลัง3 ปีไปแล้วอ่ะ มันจะไม่มีระบบ AI นะครับแต่ถ้าเกิดกล้องตัวใหม่ๆอ่ะ เราก็สอบถาม dealer ที่ขายก็แล้วกันว่ามี AI หรือเปล่าตรวจจับร่างกายมนุษย์หมุนตามมนุษย์หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็สอบถามเขาได้เลย อันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่านะครับดูนะครับ การติดตามตรวจจับมนุษย์ เดี๋ยวอยากให้กล้องมันหมุนตามถ้าเกิด เจอเรา มันจะตามเราตลอดก็กดตรงนี้เข้าไปตึง อยากให้โชว์กรอบร่างกายมนุษย์ไหมถ้าเกิดอยากให้โชว์ก็กดตึมมันจะเป็นกรอบสีแดงๆนะครับอย่างเราเดินไปอ่ะมันจะจับเป็นรูปกรอบสีแดงๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูในตัวกล้องนะครับ โอเคเราตั้งค่า2อันแล้วนะครับนี่ การตรวจจับการเคลื่อนไหวเรากดเข้าไปเลยปึ้ง ประเภทสัญญาณการ ประเภทสัญญาณเตือนนะครับปึ้ง เนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ตรวจจับอะไรมั่ง คำว่าใกล้คือ เราจะไม่ตรวจจับแล้วนะครับแค่บันทึกเฉยๆเราปิดทุกสิ่งทุกอย่างพวกเสียงเตือนอะไรเนี่ยเราปิดหมดเลย เสียงเตือนคือว่าเสียงหวอที่แจ้งเตือนเรา ปิดทุกอย่างเลยครับ อันดับที่2การตรวจจับการเคลื่อนไหวตรวจจับเคลื่อนไหวอะไรนะครับอันนี้ผมจะบอกละเอียดละเอียดแบบเข้าใจเลยนะครับ ให้ทุกคนเข้าใจคือว่าการตรวจจับการเคลื่อนไหวอ่ะท่านผู้ชมอาจจะไปตั้งกดไปปุ๊บ เดี๋ยว พอนอนๆดังอีกแล้วนอนๆดังผมก็เคยเจอนะครับประเภทอย่างนี้นะครับ อันนี้ ไม่จำเป็นอย่าไปตรวจจับนะครับเพราะว่ามันใบไม้ ผิวหน่อยมันก็แจ้งเราแล้ว ใบไม้ ขยะปลิวไปบริเวณกล้องที่เป็นชิ้นใหญ่ๆมันเตือนนั่นแหละ นกบินผ่านเร็วๆเนี่ยมันจับได้มันเตือน แมลงมาใกล้ๆมันเตือนโอเคนะครับ เดี๋ยวใครชอบเราก็กดไปได้นะครับเราตั้งได้นี่กดเข้าไป นี่ ตรวจจับคันความเคลื่อนไหว แต่หลักๆเลยที่ผม ใช้ผมจะตรวจจับ PIR นะครับคำว่า PIR คืออะไร วัตถุนั้นน่ะ ที่เกิดจากความร้อน ความร้อนหมายถึงอย่างร่างกายมนุษย์มีความร้อนมา มันตรวจจับความร้อนนี่ถ้าเกิดความร้อนมันเดินไปเดินมาเงี้ย มันจะแจ้งเตือนอันนี้คือว่าหมายความว่าตรวจจับความร้อนตรวจจับ คำว่าความร้อนคือตรวจจับคนตรวจจับ สุนัขแมวอะไรเงี้ยฮะ ที่ตัวใหญ่ๆเงี้ยมันจะจับเราเน้นอย่างนั้นดีกว่า โอเค เข้าใจกันดีแล้วนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับตรวจจับ PIR ปึ้ง นะฮะ มันมีอะไรมั่ง ความไวในการตรวจจับ คุณอยากจะใช้ความไวขนาดเท่าไหร่อ่ะอันนี้มันเลื่อนได้เห็นไหมครับนี่ปื๊ดเนี่ยผมเลื่อนให้ดูปื๊ด ปื๊ด ท่านผู้ชมแบบไหนอยากต่ำกดหรือ กลางๆกลางๆมันไม่ได้ไป ต่ำมากธรรมดาแต่ผมเล่นสูงเลยนี่ อยากให้มีเสียงหรือเปล่าไซเรนเห็นไซเรนไหมครับ ดูตามเลยนะครับท่านผู้ชม ไซเรนเอาแบบยังไงดี ไซเรนให้ไซเรนคือเสียงนะครับ ก็กดไปเลยแจ้งเตือน มีเสียงที่ตัวกล้องด้วย แสงสีขาวชอบแบบไหน เรากดเลือกเข้าไปก่อนครับ มีแสงแบบ สว่างตลอด เขาเขียนว่าเติมแสงคำว่าใกล้คือปิด ถ้าเกิดเราไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาเสียงไซเรนไม่เอา แสงเราก็กดคำว่าไกลเลยเราหยุด หรือต้องการ วูบวาบพอเวลามันมีเสียงแสงมันจะวูบวาบวูบวาบเหมือนรถพยาบาลอะไรเงี้ย แต่ผมกดวูบวาบครับปึ้งแล้วแต่นะท่านผู้ชมจะกดแบบไหนก็ได้ อุปกรณ์เล่นเสียในการแจ้งเตือนโอเค เสียงอะไรเสียงท้องถิ่น ท่านผู้นี่เลือกเอาได้เลยครับ ตัวกล้องคุณจะเอาเป็นเสียงอะไรเดี๋ยวผมจะลองกดดู แบบนี้ก็ได้ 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 เสียงกุ๊กกิ๊กก็ได้ เสียงเด็กร้องไห้ก็ได้ ยินดีต้อนรับก็ได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
แต่ของผมคือว่าของผมจะเป็นอย่างนี้ผมไม่ติ๊กผมจะอัดเสียงเอง ผมใช้เสียงนี้เลยเสียงผมเลยนี่เดี๋ยวฟังดูก็ได้
ว่ายังไงเพื่อน อย่าเข้ามานะโว้ย
เท่ไหมฮะ
พื้นที่นี้อันตราย ฮ่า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 
หรือจะเอาเสียงน่ารักหน่อยก็กดปึ๊บ
ว่ายังไงครับเพื่อน อย่าเข้ามานะเว้ย
มันจะเสียง
พื้นที่นี้
อ่ะมันอาจจะ
อันตราย ฮ่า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 
น่ารักดีแต่ผมจะเอาเสียงนี้
ว่ายังไงเพื่อน
แต
อ่ย่าเข้ามานะโว้ย
ถ้าเกิดท่านผู้ชม อยากจะเอาเสียงของท่านเอง
พื้นที่นี้อันตราย ฮ่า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 
กดคำว่าเพิ่ มเสร็จ ท่านผู้ชมเลือกเลยเลือกวิธีการบันทึกเสียง ท่านผู้ชมก็กดไปเลยนะครับกดคำว่าบันทึกเสียง แล้วท่านผู้ชมเนี่ยมันเห็นไหมเอ้ยโทษทีนะครับ กดปุ่ม ด้านล่างค้างไว้เพื่อเริ่มบันทึก ท่านผู้ชมก็กด ค้างไว้เลยแล้วท่านผู้ชมจะพูดจะอะไรก็พูดไปเลยเกี่ยวกับ ว่าเราจะให้มันออกมาในรูปแบบเสียงยังไงครับพอท่านผู้ชมกดเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมก็กดตกลงก็ลองฟังดูว่าเสียงนี้ดีไหมถ้าเกิดไม่ดีก็ เอาใหม่ลบใหม่ถ้าเกิดดีแล้วก็โอเคจัด กดคำว่าตกลงตกลงไปเนี่ยฮะ พอตกลงเสร็จเสียงทั้งหมดมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ เสียงน้องนิ้งอันนี้เสียงผมคำว่าเสียงคือเสียงผมโอเคนะครับอันนี้จบแล้วนะครับหรือใครจะต้องการเลือกใช้เสียงท้องถิ่นก็ได้นะครับ โอเค ไม่ยากนะครับ ก็ท่านใดก็ยังไม่เข้าใจก็ ถามผมได้อ้าวแล้วมาดู ต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปดูแล้วเราดูแล้วนะอุปกรณ์เร่งเสียงการแจ้งเตือนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เราบอกไปแล้วนะครับผมแบ็กกราฟ นี่ ประเภทการแจ้งเตือนนะครับ ใครแอนจดหมาย กดเข้าไปตึง ผมปิดก่อนนะครับ นี่ปิดก่อน ปกติแล้วลูกของท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบนี้ การแจ้งเตือนลูกค้ากดเข้าไปเลยปึ้ง หมายความว่าอะไร หมายความว่าเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายทีเดียว การแจ้งเตือนจดหมายเอากดไปเลยตึ้งโอเค การแจ้งเตือนคือว่า ผมปิดก่อนนะครับณขนาดเนี่ยถ้าเกิดทางท่านผู้ชมยังไม่ได้กดการแจ้งเตือน มันจะแจ้งเตือนที่ตัวกล้อง อันนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับอันนี้แจ้งเตือนที่ตัวกล้อง กล้องมันจะมีเสียงออกมาแต่ ถ้าเกิดเราไม่กดตัวเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราไม่กดตัวเนี้ย มันจะไม่มีเสียงเตือนมาที่โทรศัพท์เราเข้าใจไหมครับ และ การแจ้งเตือนจดหมายหมายความว่า ตัวกล้อง ถ้าเกิดเราติ๊กแบบเนี้ย ผมติ๊กไปแล้วนะปึ้ง ปึ้งไอ้คำว่าการแจ้งเตือนเป็นตัวจดหมายหมายความว่า ท่านผู้ชมดูให้ดีนะการแจ้งเตือนจดหมายหมายความว่า คือ มันจะมีข้อความมาหาเราว่า มีกล้องสามารถตรวจจับบุคคลภายนอกได้นะเป็นรูปสัญลักษณ์คำว่า Eye4 นะครับ มันจะเป็นรูปข้อความเลยเด้งขึ้นมาตึ๊ด แสดงว่ามันมาแจ้งแต่ทีนี้แจ้งมันจะแจ้งยังไง ถ้าเกิดเรากดคำว่าการแจ้งเตือนลูกค้าเดี๋ยวก่อน ท่านผู้ชมเห็นอยู่แล้วมาการแจ้งเตือนลูกค้าถ้าเกิดเราติ๊กไปปุ๊บ มันจะมีเสียง มีเสียงมา ถ้าเกิดมันจะเป็นเสียงพื้นฐานมันจะแจ้งว่าตึ้งตึง หรือติ้ง หรือแล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเราเห็นไหมครับ ผลักดันการปรับแต่งเสียงกดเข้าไปเลยตึ้ง เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนอย่างที่ ปรับตั้งเสียงไปแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมจะเอาแบบถ้าเกิดเสียงติดตามระบบมันก็จะเป็นเสียงธรรมดาติ้งติง แต่ท่านผู้ชมคำว่าเสียงท้องถิ่นอยากจะเลือกไหม เหมือนเดิมครับ แจ้งเตือนภัย ไฟไหม้รถพยาบาล กุ๊กจิ๊ก เด็กร้อง โอเค แต่ถ้าเกิดไม่เลือกเราก็ปิดปึ้ง แต่ผมเลือกครับนี่เห็นไหม ผมจะเลือกเป็นเสียงนี้ครับนี่
ว่ายังไงเพื่อน อย่าเข้ามานะเว้ย
แล้วแต่ว่า ที่สอนไปแล้วว่าท่านผู้ชมจะอัดเสียง
พื้นที่นี้อันตราย
ตัวเอง
ฮ่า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 
หรือไม่เอาหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกไม่เลือกก็แล้วแต่ หรือไม่งั้นท่านผู้ชมอาจจะเลือกเป็นเสียงท้องถิ่นก็ได้ครับก็กดในเนี่ยเสียงท้องถิ่นกดเข้าไปดูได้เลือกเลยเสียงอะไรเนี่ยบานเตไปหมดเนี่ยเสียงบานเตหมด แล้วแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เลือกก็เลือกคำว่าไม่นะ ของผมเนี่ยนะมันขึ้นโชว์คำว่าไม่โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ครับมาต่อกันนะครับโอเคก็อีกนิดเดียวนะครับก็จะจบคลิปแล้วนะครับ ก็ ถ้าเกิดท่านผู้ชม ยัง อยากจะทราบข้อมูลต่างๆเพิ่มนะครับก็คอมเมนต์มาทางด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างวิดีโอ ก็ขออย่างเดียวนะครับขอคนละ1 Subscribe นะครับ1 Subscribe ครับถ้าเกิดดูแล้วถูกใจนะครับก็กดไลค์เลยนะครับ ดีก็แชร์ไปเลยครับแชร์เข้า Facebook ไปเลยนะครับ Facebook Line Messenger อะไรได้หมดผมอนุญาต เต็มที่เลยนะครับโอเคถ้าเกิดถูกใจนะครับ ก็ ถามได้นะครับ Messenger ถ้าเกิดใครต้องการอยากจะสอบถาม ผมโดยตรงอ่ะ เดี๋ยวพิมพ์มาว่าขอเบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปเลยก็ได้นะครับก็โทรติดต่อถามโดยตรงนะครับ แต่ขอการคอมเมนต์นะขอวาจาสุภาพหน่อยครับวาจาสุภาพก็น่าจะดีมากเลยในการคุยกันนะครับ ก็ เพราะว่าบางที บางเรื่องผมก็อาจจะไม่รู้นะครับแต่บางเรื่องถ้าเกิดพี่ท่านผู้ชม รู้มากกว่าผมก็บอกผมได้โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อย่าลืมนะครับกด ขอคนละ1ซับนะครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอจบคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ป่ะเลิก